Shaquille O'Neal is such a player.
He's our darkness.
18 years old, people. He's 18. Watch this.
มันอาจจะเป็นเรื่องยากพอสมควรถ้าจะให้นักบาสในยุคเจเนอเรชันใหม่จินตนาการถึงความเก่งกาจของชาคิล โอนิลเพราะในปัจจุบันตำแหน่งเซนเตอร์ในเกมบุกนั้นค่อยๆหายไปอย่างเลือนลางแต่ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 20 ปีก่อน สิ่งแรกที่คุณจะได้เห็นจากการแข่งขันของชายที่ชื่อว่าชาคิล โอนิลก็คือการทำลายล้าง
Puts it on the floor and stops, and he brought it down. He brought the whole goal down.
Was coming off the bench as Shaquille follows and almost and does bring down the entire backcourt.
อย่างไรก็ตามสิ่งที่ร้ายกาจที่สุดของโอนิลนั้นไม่ใช่เรื่องของ post play skill การเล่นหรือว่ารูปร่างที่สูงใหญ่ แต่เป็นเรื่องของความกวนตีนของพี่แก ที่นอกจากจะเล่นงานคู่ต่อสู้บริเวณใต้แป้นแล้ว เขายังเล่นสนุกกับพวกนั้นอีกด้วย
Against Gundy. Power. He just overpowers him, and he comes down, and then he shoves him right there.
มันไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจเลยที่ชาคิล โอนิลนั้นจะถูกจัดอันดับให้อยู่ติดอันดับ top 10 ของผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลของ NBA ด้วยการผสมผสานรูปร่างที่สูงใหญ่ 7 ฟุต 1 นิ้ว 216 เซนติเมตร น้ำหนักโดยรวมประมาณ 150 กิโลกรัม ที่มาคู่กับกล้ามเนื้อแบบเต็มกำลัง และยังเป็นผู้เล่นที่แฟนๆชื่นชอบด้วยการ entertain และทำให้ทุกคนนั้นสนุกได้จากการแข่งขัน จึงทำให้เขาถูกเรียกว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีพรสวรรค์มากที่สุดคนหนึ่งเท่าที่เคยมีมาใน NBA และเรื่องทั้งหมดนี้ NBA เองก็รู้ดีว่ามันไม่ใช่เรื่องเกินจริงเลย เพราะในปี 1996 NBA ได้มีการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี และจัดอันดับผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาล 50 คน ซึ่งแชคก็ติดเป็นหนึ่งใน 50 ผู้เล่นนั้นด้วย ทั้งๆที่เล่นใน NBA เพียงแค่ 4 ฤดูกาลข้ามหน้าข้ามตารุ่นพี่ที่ติดออลสตาร์ตั้ง 9 สมัยอย่างโดมินิกวิลกินส์หรือแม้แต่บ๊อบแมกกาดูผู้เล่นที่เคยได้รับรางวัล MVP ในปี 1975 และเคยสามารถทำแต้มสูงสุดในลีกถึง 3 สมัยติด จนทำให้เกิดความไม่พอใจบางส่วน เพราะว่าแชคในตอนนั้นผลงานยัง ไม่ค่อยมี
Unable to be here from the Los Angeles Lakers, number 34, Shaquille O'Neal.
ทำไมถึงติด 50 คนแรก แต่ด้วยร่างกายและฟอร์มการเล่นอันโดดเด่นอย่างน่าเหลือเชื่อทำให้มีบางส่วนก็ออกมายอมรับในตัวแช็คเหมือนกันว่า เขาสมควรแล้วที่จะเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดตลอดกาลของ NBA 50 คนแรกแม้จะวัยเพียงแค่ 24 ปีเท่านั้น โอ้ย ผมจำได้เลยนี่เขาทั้งตัวใหญ่กว่าแข็งแรงกว่าแล้วก็เร็วกว่าทุกคนเลยสตีฟเคอร์อดีตผู้เล่น NBA ที่เคยถูกเทรดไปอยู่ออร์แลนโดเมจิกและได้มีโอกาสเล่นร่วมกันกับชาคิลโอนิลในตอนที่เขานั้นเป็น rookie ซึ่งในปัจจุบันสตีฟเคอร์ก็เป็นโค้ชของทีม Golden State Warrior เขาตัวใหญ่กว่าฮาครีม ตัวหนากว่าเดวิดโรบินสันแล้วก็ยังเร็วกว่าแพทริกเออร์วิงมันก็เลยทำให้เขาได้เปรียบเสมอแม้ในวันมามาก ที่คนไม่ยอมรับเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเขายังเด็กยังทำอะไรด้วยการใช้กำลังเป็นส่วนมาก มันก็เลยดูเหมือนกับว่าคนอื่นๆเนี่ยมี skill ที่ดีกว่าเขา แต่ว่าผู้ skill เหล่านั้นนี่เขาก็สามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีแรกที่เล่นในลีกเหมือนกันนะ แม้แช็คจะถูกมองว่า skill ยังน้อยและไร้ซึ่งประสบการณ์ แต่ถ้าหากว่าเราดูตามตัวเลขสถิติในปีแรกที่เขาลงเล่นแล้วก็เขาสามารถทำเฉลี่ยได้ถึง 23.4 แต้ม 13.9 rebound และ 3.9 บล็อกต่อเกมเลยทีเดียว ซึ่งเป็นผลงานที่น้อยคนนักจะทำได้ โดยเฉพาะกับผู้เล่นที่เพิ่งได้เข้ามาในลีก NBA เพียงแค่ฤดูกาลเดียว แน่นอนครับแช็คได้รับรางวัล Rookie of the Year และนับตั้งแต่วันนั้นเขาก็ถูกจับตามองในฐานะของผู้เล่นที่ไม่ว่าจะไปอยู่ทีมไหนก็จะสามารถพาทีมนั้นคว้าแชมป์ได้หมด โดยเฉพาะกับตำแหน่งเซนเตอร์ที่อาจจะเรียกได้ว่าเขาคือเซนเตอร์คนสุดท้ายที่สามารถ dominate และกลายเป็นผู้นำของทีมในการคว้าแชมป์ ถ้าคุณไม่นับทิมดันแคนนะทิมดันแคนเป็น power forward ไง อะไรที่ทำให้เขาเป็นตัวโคตรโกงน่ะเหรอ อันนี้คือผมไม่ต้องพูดถึงความแข็งแรงตัวใหญ่ความเร็วนู่นนี่นั่นอะไรแล้วนะ เพราะว่าสตีฟเคอร์น่าจะพูดแล้วแหละ แต่สิ่งที่ทำให้เขาโกงน่ะคือเขาจ่ายบอลได้ดี ใช่ฮะ เขาสามารถเล่นแผน triangle offense ได้ จริงๆ แผนนี้มันไม่ใช่แค่ pick and roll นะ คุณจำเป็นจะต้องเข้าใจรูปแบบในการเล่นบาสเกตบอลอย่างดีเยี่ยมคุณถึงจะสามารถเล่นแผนนี้ได้ และเขาก็เป็นคนฉลาด เขาศึกษาเกมตลอดเลย ถึงแม้ว่าพวกคุณจะไม่รู้ก็เถอะ นี่แหละคือทำให้เขากลายเป็นเซนเตอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาลละ เพราะถ้าหากว่าเขาแค่ตัวใหญ่เฉยๆเนี่ย เขาคงไม่ได้แชมป์เยอะขนาดนี้หรอก ผมพูดถูกมะ ลุควอตัน อดีตเพื่อนร่วมทีมของแช็คกล่าว แม้ในช่วงแรกของการเล่นอาชีพแช็คจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากในฐานะของผู้เล่นดาวรุ่ง ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามตัวเขาก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ายังมีความจริงจังกับเกมบาสเกตบอลไม่เพียงพอ เพราะในช่วงนั้นตัวเขานอกจากเล่นบาสแล้ว ยังแวะไปทำอัลบั้มเพลง รวมไปถึงแสดงหนังอีกด้วย
What's wrong? Wrong foot.
แม้สิ่งต่างๆ เหล่านั้นจะไม่ได้สร้างผลกระทบอะไรมากกับสถิติการเล่นของเขาในแต่ละฤดูกาล แต่ถ้าหากว่ามองถึงภาพรวมไปมากกว่านั้น ตัวเขาก็มีระยะเวลาในการซ้อมกับทีมน้อยลง พร้อมกับมีข่าวลือว่าตัวเขามักจะมีปากเสียงกับเลนฮิลโค้ชของทีมออโรเมจิกณขณะนั้น โดยมีสาเหตุสำคัญเลยก็คือ เรื่องที่เขามักจะแบ่งเวลาให้กับอย่างอื่นนอกจากบาสเกตบอล และแล้วจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตแช็คก็เกิดขึ้น เมื่อเขาสามารถพาทีมออโรเมจิกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ในปี 1995 แต่ทว่าก็ต้องไปแพ้ให้กับทีมฮิวสตันร็อกเก็ตของฮาคิมโอลาจูวอนแบบ 4 เกมรวด ในฤดูกาลถัดมาแช็คยังคงต้องพบกับความผิดหวัง โดยการแพ้ให้กับชิคาโกบูลของไมเคิลจอร์แดนถึง 4 เกมรวดในรอบชิงแชมป์สายปี 1996 ซึ่งหลังจากที่จบรอบเพลย์ออฟในวันนั้นแช็คก็ได้ตัดสินใจครั้งใหญ่โดยการเซ็นสัญญาย้ายไปอยู่กับทีม LA Lakers ด้วยสัญญามูลค่า 123 ล้านเหรียญและเซ็นตอนตี 2:15 นาทีแช็คได้ออกมาเปิดเผยว่าสาเหตุที่เขาย้ายไปอยู่กับเลเกอร์สนั้น มันไม่ใช่เพราะเรื่องเงิน แต่เป็นเรื่องของความสำเร็จต่างหากแต่ตรงนี้นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ มันคือความกวนของแช็คเช่นเดียวกัน เพราะในขณะที่แช็คให้สัมภาษณ์ว่าไม่ได้อยากได้เงิน แต่ตัวเขากลับแอบ tie-in สินค้าที่ตัวเองนั้นเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบบเนียนๆขณะสัมภาษณ์ โอ้ยผมเบื่อแล้วครับ มีแต่คนพูดถึงเรื่องเงิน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  ผมไม่ได้อยากได้เงินหรอกครับ ผมแค่อยากเล่นบาสดื่มเป๊ปซี่ แล้วก็ใส่รีบ็อกเท่านั้นเอง นี่แหละครับความเนียนของแช็คและที่สำคัญการให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นของแช็คถือเป็นมูลค่าอย่างมาก เพราะแน่นอนการย้ายทีมของเขาเป็นอะไรที่ทุกคนนั้นให้ความสนใจ แถมยังเป็นการให้สัมภาษณ์ในวันเดียวกันกับที่โอลิมปิกได้เปิดการแข่งขันเป็นวันแรกที่แอตแลนตา เก็บทุกเม็ดจริงๆ จอชไมเคิลและวิลแชมเบอร์เลนคือ 2 ผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์ระดับตำนานของ NBA ที่ความเก่งกาจของพวกเขานั้นมันมากเกินไปจน NBA จำเป็นจะต้องเปลี่ยนกฎเพื่อให้คนอื่นนั้นพอสู้ได้ และแช็คเองก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนนั้น เพราะในปี 2001 NBA ต้องเปลี่ยนกฎยอมอนุญาตให้กลับมาป้องกันแบบโซนได้ เพื่อให้ทีมอื่นๆ ได้มีโอกาสป้องกันแช็คใต้แป้น และนี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้การเปลี่ยนกฎครั้งนี้ถูกเรียกว่า Shaq Zone Defense หรือบทบัญญัติเฉพาะกิจเพื่อป้องกันแช็คนั่นเอง มันยากมากที่คุณจะสามารถป้องกันแช็คได้ด้วยตัวคนเดียว คุณจำเป็นจะต้องมีผู้เล่นอย่างน้อย 2 คนถึงจะเอาเขาอยู่ แน่นอนทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเล่นแบบไหนก็ได้ตามกฎกติกา แต่คุณดูสิเขาโหดขนาดไหนจนถึงทุกคนนั้นต้องเปลี่ยนกติกาเพื่อหยุดเขาเนี่ยฟิลแจ็กสันอดีตโค้ชของทีม LA Lakers กล่าว หากพูดถึงสิ่งที่สามารถป้องกันแช็คได้ดีที่สุดแล้วล่ะก็คงจะเป็นการชู้ตลูกโทษ เพราะตลอดการเล่นอาชีพของเขาชู้ตลงเพียงแค่ 52.7%มันจึงเป็นที่มาของแท็กติกที่มีชื่อเสียงอันโด่งดัง Hack a Shaq คือการยอมไปตีฟาวล์แช็คแล้วลุ้นให้เขายิงลูกโทษพลาด เพราะมันดีกว่าการยอมปล่อยให้เขาเล่น แล้วเสียแต้มใต้แป้นแน่ๆ 2 คะแนน อย่างไรก็ตามผู้เล่นที่โดนตีฟาวล์มากๆนั้นก็ไม่ใช่แช็คเพียงคนแรก เพราะก่อนหน้านี้ก็มีวิลแชมเบอร์เลนเหมือนกันที่มักจะโดนคู่ต่อสู้นั้นตั้งใจตีฟาวล์เพื่อให้ไปชู้ตลูกโทษแทน จนทางด้าน NBA ต้องทำการเปลี่ยนกฎใหม่คือ ในช่วง 2 นาทีสุดท้ายของเกม หากผู้เล่นคนไหนตั้งใจไปตีฟาวล์คู่ต่อสู้โดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับบอลหรือจังหวะทำแต้มเลย ทีมของผู้เล่นคนนั้นจะเสียการครอบครองบอลแล้วก็เสียลูกโทษ 2 ลูก ซึ่งกฎดังกล่าวแม้จะถูกตั้งมานานแล้ว แต่มันก็ถูกนำกลับมาใช้บ่อยครั้งมากในสมัยที่โอนิลนั้นยังเล่นอยู่ และนับตั้งแต่ที่เขา retire ไปกฎที่ถูกตั้งขึ้นมานี้ก็แทบจะไม่ได้ถูกใช้อีกเลย จุดเปลี่ยนสำคัญและจังหวะสร้างชื่อของโอนิลนั้นอย่างที่ทุกคนทราบกันดี คือการได้มีโอกาสจับคู่กับผู้เล่นระดับตำนานอย่างโคบี้ไบรอันและในตอนนั้นในฐานะของพี่ใหญ่เขาก็สามารถพาทีม LA Lakers คว้าแชมป์ได้ถึง 3 ปีติด ซึ่งไม่ว่าจะเป็นปีไหนๆก็ไม่มีใครสามารถต้านทานพวกเขาได้เลย อย่างในปี 2000 พวกเขาสามารถเอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ของริชชี่มิลเลอร์ได้ 4-2 เกม ปี 2001 แม้อเลนไอเวอร์สันจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์กด 48 แต้มได้และพาทีมชนะในเกมแรก แต่สุดท้ายที่สุดแล้วแช็คและโคบี้ก็สามารถถล่มซิกเซอร์ได้แบบ 4 เกมรวด และคว้าแชมป์ด้วยสกอร์ 4-1 เกมของซีรีส์ แม้ว่าในตอนนั้นทีมซิกเซอร์จะมีดีแคมเป้มูทอมโบผู้เล่นที่เพิ่งคว้ารางวัล Defensive Player of the Year สมัยที่ 3 ได้ แต่มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับแช็คเลย เพราะแช็คสามารถทะลุทะลวงใต้แป้นได้ถึง 33 คะแนน 15.8 รีบาวด์พร้อมกับเกมป้องกันอันยอดเยี่ยม 3.4 บล็อกต่อเกม และในปีสุดท้ายที่โคบี้และแช็คคว้าแชมป์ร่วมกัน พวกเขาสามารถเอาชนะทีมนิวเจอร์ซีย์เน็ตของเจสันคิดได้แบบถล่มทลาย 4-0 เกม ด้วยผลงาน NBA Final MVP ของแช็ค 36.3 แต้ม 12.3 รีบาวด์ 3.8 แอสซิสต์และ 2.8 บล็อกต่อเกม แต่ก็นั่นแหละครับท่านผู้ชม พอดังแล้วก็วงแตกเป็นเรื่องธรรมดา โคบี้ออกมาต่อว่าแช็คผ่านสื่อว่าเขาไร้ซึ่งระเบียบวินัย ไม่รู้จักรักษาร่างกายของตัวเอง ปล่อยตัวเองให้อ้วน แถมในความเป็นจริงแล้ว ตัวเขาจำเป็นจะต้องผ่าตัดในช่วง off season หรือช่วงปิดฤดูกาลแต่ว่าแช็คกลับละเลย แล้วมาผ่าตัดพร้อมกับพักฟื้นในช่วงแข่งขัน มันเลยเป็นผลเสียให้กับทีมเป็นอย่างมาก ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าแช็คไม่ได้สนใจบาสเกตบอลอะไรมากนัก ถึงแม้ว่าแช็คจะออกมาตอบโต้ข้อหาดังกล่าว และต่อว่าโคบี้ว่าเป็นผู้เล่นที่เห็นแก่ตัว แต่นั่นก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงความจริงเลยว่าร่างกายของแช็คมันไม่ได้ดูฟิตเหมือนเดิม จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เลเกอร์นั้นเลือกเก็บโคบี้ไว้แล้วเทรดแช็คให้ย้ายไปอยู่กับไมอามี่ฮีท
Kobe Bryant, a guy that would push me and help me win 3 titles in a row. It also helped me get pushed off the team and traded to Miami.
แต่ถึงกระนั้นตัวแช็คกลับสามารถปรับตัวได้อย่างดีเยี่ยม เขากลายเป็นคนละคนกับตอนที่อยู่กับเลเกอร์ เขาไม่ถือตัวเองให้เป็นศูนย์กลางของทีมอีกต่อไป และพร้อมที่จะสนับสนุนดีเวนเวดการ์ดดาวรุ่งณขณะนั้น ให้สามารถนำทีมแห่งไมอามี่คว้าแชมป์ NBA ได้ในปี 2006
They've done it. They win their first championship in franchise history.
และหลังจากนั้นไม่นานในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2008 แช็คก็ได้ย้ายไปอยู่กับทีม Phoenix Suns ทีมที่ออกแบบการเล่นแบบ 7 Second or Less Offense ซึ่งเป็นวิธีการเล่นแบบรวดเร็วเน้น transition เพื่อเอามาตอบโต้ผู้เล่นตัวใหญ่อย่างแช็คนั่นเอง มันก็เลยทำให้เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันว่าการที่แช็คไปอยู่กับทีม Phoenix Suns นั้น เขาจะสามารถเล่นได้เหรอ เพราะการเล่นที่เร็วขนาดนั้นคงไม่เหมาะกับผู้เล่นตัวใหญ่แบบแช็คสักเท่าไหร่ แต่สุดท้ายกลายเป็นว่าโอนิลสามารถปรับตัวได้อย่างดีเยี่ยม จนแม้กระทั่งสตีฟเคอร์ GM ของทีม Phoenix Suns ณตอนนั้นยังต้องออกมาชม เดี๋ยวนะสตีฟเคอร์นี่ไปทุกที่เลยนะ มันน่าเหลือเชื่อมากเลยที่เขาสามารถปรับตัวให้เล่นกับทีมเราได้อย่างดีเยี่ยม พวกเราเข้าใจดีว่าแช็คนั้นผ่านจุด peak ของอาชีพมาแล้ว แต่เราก็ยังหวังในตัวเขาว่าเขาสามารถทำได้แล้วก็ทำได้จริงๆ ไมค์ แดนโทนี่ปรับให้เขานั้นมายืนตำแหน่งที่สูงขึ้น แล้วก็รับหน้าที่ในการจ่ายบอลมากขึ้น ซึ่งมันก็สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับพวกเราแล้วก็แสดงให้เห็นเลยว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ฉลาดมากแค่ไหนสำหรับคนทั่วไปอาจจะมองว่าโอ้ไม่เห็นเป็นอะไรเลยที่ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่เปลี่ยนตำแหน่งการเล่นนิดๆหน่อยๆแต่สำหรับพวกเราชาวเรไม่ใช่สำหรับพวกเรานักบาสใน NBA นี้นี่คือผู้เล่นที่มีบาสเกตบอล IQ ระดับสูง ไม่ใช่ขี้ๆเลยนะที่จะทำแบบนี้ได้ และในช่วงท้ายของอาชีพโอนิลได้มีโอกาสติดออลสตาร์เป็นครั้งสุดท้าย โดยที่ตัวเขาสามารถคว้ารางวัล MVP ของเกมออลสตาร์ควบคู่กับอดีตคู่หูตลอดกาลอย่างโคบี้ไบรอันจนสุดท้ายก็ย้ายไปอยู่ทีมคลีฟแลนด์และจบอาชีพ retire ที่ทีมบอสตันเซลติกแม้ในสายตาของโคบี้ในตอนนั้นแช็คดูจะเป็นผู้เล่นที่ไม่มีความจริงจังอะไรเอาซะเลย แต่ในฐานะของเพื่อนร่วมทีม ในฐานะของรุ่นพี่ และในฐานะของคนผู้เป็นที่รักของทุกคน โอนิลก็มีความเป็นผู้นำและมีน้ำใจกับทุกคนที่อยู่รอบข้างเสมอ เขาเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เจ๋งมากเลยฮะ ในมุมมองของผมนะ เขาทำทุกอย่างให้ดูสนุกเสมอ แชคมักจะเล่นแรงกับพวก rookie ก็จริง แต่ว่าเวลาอยู่ในสนามเขาจะปกป้องพวกเราเสมอ อย่างตอนที่ผมเป็น rookie ใช่ฮะ ผมเป็นลูกชายของบิลวอลตัน นักบาสที่แม่งโคตรปากหมาเลย มันก็เลยทำให้ใครต่อหลายคนเนี่ยหมั่นไส้ผมแล้วก็มาเล่นแรงกับผม ผมยังจำได้เลยว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งมีคนเข้ามาเล่นตุกติกใส่ผม แล้วแชคก็เดินเข้ามาหาผมแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวสลับตัวเอามันมาให้ฉัน เดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง โอ้โหในตอนนั้นนะผมโคตรรักแชคเลย แล้วก็เรื่องนอกสนามเวลาที่เราไม่ได้ซ้อมเนี่ยตอนที่เราเข้าไปในเมืองเขามักจะมีลิมูซีนมารับรออยู่เสมอ คนอื่นจะไปกินที่ไหนอะไรก็ช่าง แต่สำหรับผมเบนคุกแล้วก็ผู้เล่น rookie คนอื่นๆ เขาจะพูดกับพวกเราว่า พวกแกไม่มีทางเลือก พวกแกต้องมากับฉัน แต่มันก็เป็นเรื่องบังคับกันหน่อยนะ เพราะไม่ว่าเขาอยากจะให้เราทำอะไร เราก็ต้องทำตามเขา แต่ทุกครั้งที่อยู่ในสนาม เขาจะคอยหนุนหลังพวกเราเสมอ เขาเป็นคนที่ตลกมากแล้วก็เล่นโคตรโหดเลย มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่สนุกมากที่ได้เป็นเพื่อนร่วมทีมกับเขาละ และทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพียงแค่ลุควอลตันคนเดียวเท่านั้นที่สามารถสัมผัสได้ว่าแชคคือส่วนผสมของความสนุกสนานและความดุดันได้อย่างลงตัว ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะไม่เกิดขึ้นเลย หากในวันนั้นแชคในวัยเพียงแค่ 13 ปี ไม่ได้มีโอกาสพบกับ เดี๋ยวกันหลังจากนี้จะเป็นเรื่องราวกำเนิดของแชคและก็นิสัยของเขาว่าทำไมเขาถึงเป็นคนกวนตีนนัก เอาเป็นว่าถ้าหากอยากดูก็สมัครสมาชิกเอาแล้วกันนะเฮ้ย